ทักทายสบายดียามเช้าพี่น้องสบายดีมื้อนี้ Bounyoo สิมาแกะผักเทียมต่อ ต่อจากเมื่อวานนี้ ว่ายังบ่ทันแล้วพี่น้องเว้ย เดี๋ยว ตอนเช้าๆเนาะ ไก่กำลังคันออกออกแอกๆ บ่ซันไปซื้อหยังมากินเนี่ยเมื่อกี้นะ สิได้ปูซาดแกะอยู่นี้อีกคือเก่า แน่ บ่ซันได้หยังมากินอ๋อ พอหน่อไม้ กับอิหยังจากอย่างนี่แหละ
กินย้อนนี้ก็ได้เอา
ปูซาดกินนี่นะ
น้องกินมากินนี้ได้กัน กี่แดดได้
ปูซาดแล้วกินข้าวแล้วก็สิแกะหัวบักเทียม กระเทียมอย่างไรเห็นไหมน้อง นี่เห็นป่ะ ยังไล่เติบ นี่ เอากระเทียมที่จะปลูกเทียมไปปลูก เมื่อวานนี้แกะได้ประมาณมุ้ง หกเจ็ดโลแปดเก้าโลนี่แหละ เขาได้ถึงบ่มีสิ่งสร้าง เอาไว้นี่ก่อน จากแม่นหอมไปยังเขาเจ้า
อืม พอดองไฟมัน ว่ะ น้องกินอยู่เด็ดเลย กินเด็ดจำปำ กินอะไรก็กินเลย
บ่มีหมกไข่ครับ
มันเบิดคนไม่สวย เพราะว่ามือแรงก่อนเขาจะกิน เอากินยังก่อน
แกงซ่องอะไร มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
ปลาหมู
มาซั่นเด็กซาหมูมากิน ตอนเช้าอากาศกำลังดีเลย
เด้อกินข้าวนำกันมา มาเข้ามานั่งเขา แซ่บแซ่บแซ่บ
อากาศกำลังดีอากาศกำลังดี
อืม อ่ะลองกินมันก่อน แซ่บกินมา แซ่บกินหน่อย
กินข้าวตอนเช้า
นี่จ้ะเมนูเนาะ เมนูตุ้ย เพราะอันนี้ยังอุ่นๆ มามากินข้าว
เอาแก้วไปแดก เพื่อที่มากินข้าวมากินน้ำเด้อ เรามาแกะห้องเทียมส่วนพอ
เขาต้องนั่งคนสมาธิแบบนี้ มันจึงกินสบาย นั่งแทบก็ได้อยู่แต่ว่า บ่ได้ นั่งแบบนี้นะ กินในเฮือนเฮานั่งสนิทก็ได้ ชิมมาก่อนเด้อ โอ้ขวโนเลยขวโน ใส่เนื้อใส่ไข่เนี่ย เขาถึงหมู จับจับ แต่ว่า อยาก เค็มเกลือนิดหนึ่ง จำหลายๆเลย ยอมไปจะแกะให้นะ คุณเขาก่อน
แม่ว่านี่แกะเลย ประมาณหกเจ็ดโลนี่แหละ
จะกินไข่เดี๋ยวนี้นะ
กินกับพ่อเกน มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันไหม
แต่ข้อ เอ็ม เค นิดนึงก่อน
นี่นะ
อืม คือว่าอัน มันหงอัน
ไปกินน้ำจากคำก่อนนั่นชีแขนเขา
ล่าสุด
ทุ่งสุดท้ายโอ้ล่าสุดเลย
ว่าสุดท้ายละ แต่ก็แซ่บอยู่ เรื่องก็จ้าไหมอ่ะ อืม ค่ะ นี่นะ มากินตอนปะก่อน อืมกินตอนอีกแล้ว มากินตอนปะมือกล้องกันเลย
<laughs> เอาอยู่ที่กินเขาก็ได้พี่น้องเด้อ อ่าขอบใจทุกคนที่ติดตาม Bounyoo เนาะก็มีแต่กิจกรรมแบบนี้แหละที่ Bounyoo อันน่ะถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเนาะส่วนว่าวิธีการแกะหยังต่างๆหลายคนก็สิเคยแกะแหละเนาะสำหรับหัวผักเทียม หัวผักเทียมที่พวกเราสิแกะก็ ก็เป็นหัวผักเทียมน้อยพี่น้องนี่ เอาเป็นหัวผักเทียมน้อย อ่าสิได้เอาออกมา แกะแกะเอาแยกแยกออกเนาะแยกแยกออกแล้วให้มันได้ อ่าแบบลักษณะนี้ แต่ก็รู้สึกว่าตัวนี้เป็นกีบดีอยู่ ถ้าหัวใหญ่นะถ้าหัวบ่ใหญ่ก็สิเป็นกีบน้อยๆเนยๆอ่าแบบนี้แบบนี้เนาะ นี่แหละอันนี้มัน ตัวนี้แม่นพวกเขาแกะได้ ก็สิประมาณหกโลเจ็ดโล รวมๆตัวนี้เป็นตัวเซตมัน
อืมยิ้มหน่อย
ตัวนี้เป็นตัวเซตมัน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 บ่ได้พี่น้องนี่มันเป็น
เขาหยอด
อันน้อยๆนะไปปลูกก็คือสิบ่คืน คืนก็คือสิยากนะ
หิว อาหุเขาไปเลย
อ่าเอาแต่สั้นแล้วพี่น้อง Bounyoo กินข้าวก่อน อาหารเฮาก็ ดังที่เฮาเห็นแหละ ขัวหน่อไม้กับอัน สาหมูบ่ตัวนี้
อาหารสุดยอดเลยเนี่ย มันสุดยอดเลยที่
มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วที่พวกเฮาสิอันนั้นเพื่อซ่อนแกะเนี่ยดู อันนี้แจ่วปลาแดกส้มอันนี้
มนุษย์โปรเจ
อ่าแจ่วปลาแดกส้มปลาซิวนะพี่น้อง ส้มปลาซิว อยากกินนำบ่ เอาจังซั่นแหละ ขอบใจทุกคนที่ติดตาม สำหรับวันนี้ก็ Bounyoo ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้ก่อนเนาะอ่าติดตามเบิ่งคลิปต่อไป Bounyoo จะถ่ายแบบบ่ได้อ่าต่อเนื่องเนาะก็ได้ต่อเนื่องก็สิได้ให้พี่น้องเห็นอันแกะแดมันมาหยะอิหยังต่างๆแต่ว่า เฮามันหลายเสือเฮ็ดแดเนาะก็บ่เป็นหยัง หวังว่าสุผู้สุคนที่ติดตามอ่า Bounyoo กับบัวซ้อนก็สิเข้าใจเนาะ ยังมีหลากหลายกิจกรรมอยู่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นการไปเที่ยวไปอ่าพาพี่น้องไปอันน่ะหยังก็อ่าช่วยเหลือสังคมบ่จังซี่นะก็มีโอกาส Bounyoo ก็จะพาพี่น้องไปฉะนั้นผู้ใดที่เบิ่งอยู่เนาะก็ติดตามเบิ่งพวกเราไปต่อมีหยังก็สามารถคอมเมนต์สบายดีกันได้เนาะ
อ่ะอืม
เอากินข้าวกันพี่น้อง <laughs> มื้อนี้คือสิแดดแต่เช้าแท้มื้อนี้วันที่สิบสองพี่น้องเนาะวันที่สิบสองแดดแต่เช้าเลยมื้อนี้
เรื่องละ โอ้ยจะเดินใหญ่เขาห่มแหละ
อืมเบิ่งตัวจริงเบิ่ง
บ่อยากจะเบิ่งเก่านะ
อืมวันนั้นเราค่อยย้ายไปคำมันแดดนะเบิ่งมันอยู่ที่ข้อหยาไทยหัวบ้านหนึ่งได้บ่เห็นเห็นผักเขาบ่